มาผู้เดียวก็บ่มีหมู่กินข้าว
ความกว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร ความสูงรวมยอดทองคำ 109 เมตร เฉพาะยอดใช้ทองคำหนัก 60 กิโลกรัม ภายในองค์พระมหาเจดีย์มี 5 ชั้น รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็ก 8 องค์ ทั้ง 8 ทิศ มีกำแพงล้อมรอบพระมหาเจดีย์ความยาว
มันก็ไม่อยู่มันอยู่สันหลังคาเขาเนี่ย
รอบนอกที่เวลาดาวตก
ไม่เรียนนะอะไรนะ
เดี๋ยวเวลาดาวตกอีกหน่อย ตรงนั้นจะทำเป็นทางเข้าแบบ
จังหวัดไหนครับ ครับ ใครพามาครับ
ใครพามาวันนี้คะ
คุณครูค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ